การที่เรามีโลหิตสำหรับรักษาผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยหายจากการเจ็บไข้แล้วสบายดี เป็นที่ชื่นชมของประชาชนชาวโลกว่า ประเทศไทยมีคนที่มีใจเมตตากรุณา และช่วยเหลือผู้อื่นเช่นนี้ พระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดภาคสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนสองปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง กาชาดออนไลน์ คลิกสนุก สุขใจ ได้กุศลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ งานกาชาดเป็นมหรสพการกุศลที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานเกือบหนึ่งศตวรรษแล้ว โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งสมัยนั้นใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ เราเรียกงานนี้ว่าการรับประชาสมาชิก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อหาประชาสมาชิก โดยจะเสียค่าบำรุง หนึ่ง บาทต่อปี ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก เนื่องจากสภากาชาดสยาม จัดให้มีขบวนแห่รถยนต์ รถม้า และรถจักรยาน ที่ตกแต่งเป็นรูปต่างๆ งานแห่รถกาชาดจึงนับเป็นต้นกำเนิดของงานกาชาด และเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดมหรสพเพื่อการหารายได้บำรุงสภากาชาดไทย จวบจนถึงปัจจุบันค่ะ สถานที่จัดงานในครั้งแรกคือท้องสนามหลวง มีวัตถุประสงค์เพื่อหาประชาสมาชิกให้แก่สภากาชาดไทย และต่อมาได้จัดงานกาชาดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในปี สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ย้ายสถานที่จัดงานมายังพระราชอุทยานสราญรมย์ ก่อนที่ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ย้ายมาจัดที่สถานเสาวภา และบริเวณกรีฑาสถานแห่งชาติ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์สภานายิกา สภากาชาดไทย ทรงมีพระราชสวนี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายสถานที่จัดงาน มายังบริเวณสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้า และสนามเสือป่า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเว้นไปหนึ่งปี ดังนั้น ดิฉันจึงขอชวนท่านผู้ฟัง ย้อนอดีตไปฟังประวัติ และความสำคัญของสภากาชาดว่ามีเรื่องราวอย่างไรกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลเพื่อมนุษยธรรม ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากเกิดกรณีพิพาทระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศส เกี่ยวกับเขตแดนริมฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และมีการสู้รบเกิดขึ้น เป็นผลให้มีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บ ได้รับความทุกข์ทรมานจำนวนมาก แต่ยังไม่มีองค์การกุศลใดเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้เป็นกิจจลักษณะ ด้วยเหตุนี้กุลสตรีไทยที่สูงศักดิ์ในเวลานั้น โดยการนำของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ภริยาเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ ได้ชักชวนบรรดาสตรีไทยช่วยกันเรี่ยไรเงินและสิ่งของ เพื่อส่งไปช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ และมีความเห็นว่าควรจะมีองค์การใดองค์การหนึ่งช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของทหาร เช่นเดียวกับองค์การกาชาดของต่างประเทศ จึงได้นำความกราบบังคมทูล สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี หรือสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ขอให้ทรงเป็นชนนีบำรุง คือเป็นองค์อุปถัมภ์ในการจัดตั้งองค์การ เพื่อบรรเทาทุกข์ยากของทหาร ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชดำริว่าเป็นความคิดที่ต้องด้วยแบบอย่างอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่อมาถือเป็นวันสถาปนาสภากาชาดไทย และทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ทรงเป็นสภาชนนี สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระวรราชเทวี หรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นสภานายิกา ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์เป็นเลขานุการินี และพระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง เป็นเหรัญญิกาสภาอุณาโลมแดง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงดำรงตำแหน่งพระยุพราช เสด็จกลับจากการศึกษาในประเทศอังกฤษ ผ่านมาทางประเทศญี่ปุ่น ได้เสด็จทอดพระเนตรโรงพยาบาลของกาชาดญี่ปุ่น ทำให้ทรงพระดำริว่าถ้าได้จัดโรงพยาบาลของกาชาดขึ้นในเมืองไทย ก็จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง ฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระราชบิดาเสด็จสู่สวรรคาลัย พระองค์จึงได้ร่วมกับพระราชภราดาภคินี ทรงบริจาคทรัพย์รวมกับทุนของสภาอุณาโลมแดงที่มีอยู่ สร้างโรงพยาบาลขึ้นในที่ดินส่วนพระองค์ แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขนานนามพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ในพระราชบิดา ให้โรงพยาบาลนี้เป็นของสภากาชาดสยาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สภาอุณาโลมแดง และสภากาชาดนี้ เรียกปะปนกันตลอดมา แต่เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ชื่อสภาอุณาโลมแดงก็สูญหายไป คงใช้กันแต่สภากาชาดสยาม หรือสภากาชาดไทยตามชื่อประเทศ ซึ่งเปลี่ยนจากสยามเป็นไทยมาจนบัดนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยสภากาชาดสยาม มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยรักษาพยาบาลผู้ป่วยไข้และบาดเจ็บในสงครามและยามสงบ กับทั้งทำการบรรเทาทุกข์ในเหตุการณ์สาธารณภัย โดยไม่เลือกเชื้อชาติ สัญชาติ ลัทธิ ศาสนา หรือความเห็นในทางการเมืองของผู้ประสบภัย ยึดหลักมนุษยธรรมเป็นที่ตั้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยสภากาชาดสยาม แก้ไขเพิ่มเติม จัดระเบียบสภากาชาดสยามเป็นสมาคมอิสระ ยังผลให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ รับรองสภากาชาดสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และสันนิบาตสภากาชาด มีมติรับสภากาชาดสยามเป็นสมาชิก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ต่อมาสภากาชาดสยามเปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นอกจากพระราชบัญญัติสภากาชาดไทยสองฉบับดังกล่าวแล้ว ได้มีพระราชบัญญัติสภากาชาดไทย ฉบับที่สาม วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายกาชาด เพื่ออนุวัตตามบทแห่งอนุสัญญาเจนีวา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระราชบัญญัติฉบับที่สี่ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่าด้วยเหรียญกาชาด และพระราชบัญญัติฉบับที่ห้า วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มข้อความในพระราชบัญญัติปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ว่า ให้สภากาชาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล ดำเนินการอันเป็นสาธารณกุศล เพื่อมนุษยธรรม ตามหลักการกาชาดสากล และพึงได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากรัฐ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับงานกาชาดในปีนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของงานกาชาดวิถีใหม่ ในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ New Normal จาก On Ground สู่ออนไลน์ ทุกท่านสามารถเข้าถึงและร่วมกิจกรรมได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกที่ทุกเวลา เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในกลุ่มประชาชนที่จะมาเที่ยวชมงาน การเข้าร่วมกิจกรรมทำได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code และล็อกอินผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook อีเมล หรือ Gmail เมื่อเข้าไปแล้วจะพบกับกิจกรรมมากมาย อาทิ การประกวดออกแบบร้านงานกาชาดออนไลน์ นับเป็นสีสันที่แต่ละหน่วยงานจะได้สร้างสรรค์ออกแบบร้านตามจินตนาการและภารกิจโดยไม่มีข้อจำกัด การประกวดขวัญใจงานกาชาดออนไลน์ เฟ้นหาทูตแห่งการให้ไร้พรมแดน ร่วมโหวตขวัญใจงานกาชาดออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้รวบรวมสินค้าหลากหลายประเภท อาทิ ผ้าไทย สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน สินค้าอุปโภคบริโภค ของที่ระลึกมากมาย ให้คุณได้ช็อปง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส รวมถึงกิจกรรมอัตลักษณ์ อาทิ พยากรณ์ดวงชะตา ผ่านระบบ Zoom Application ปีนี้รอด ปีหน้าต้องปัง ที่พลาดไม่ได้ บ้านผีสิงเวอร์ชั่นออนไลน์ หลอนกว่าที่คิด ลี้ลับกว่าที่คาด มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง ให้ทุกท่านได้พิสูจน์ความหวาดเสียวด้วยตนเอง อีกทั้งกิจกรรมเที่ยวทุกวันกับ e-passport ยิ่งคลิกบ่อย ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรถยนต์และสร้อยคอทองคำ เต็มอิ่มกับกิจกรรมการแสดง เอาใจทุกช่วงอายุผ่านไลฟ์ ทุกท่านยังสามารถร่วมทำบุญผ่านการซื้อสินค้าที่ระลึก ของมันต้องมี นาทีนี้ต้องพลังบวก หรือการเติมชุดทานน้ำใจ สะสมบุญ สมทบทุนช่วยกาชาดด้วยการซื้อสลากกาชาด ท่านผู้ฟังคะ นับเป็นการพัฒนาอีกก้าวของสภากาชาดไทย ที่ไม่หยุดพัฒนารูปแบบของการจัดงานกาชาด ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงอายุ และจัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ การจัดงานกาชาดครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง โดยร่วมกิจกรรมในแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม เงินรายได้จากการจัดงาน โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ประสบภัยพิบัติ ตลอดจนผู้ขาดโอกาสทางการแพทย์ ตามภารกิจของสภากาชาดไทยต่อไป ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นวันที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ของปี หรือวันที่ สามร้อยห้าสิบสอง ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สิบสี่ วันในปีนั้น วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก สองพี่น้อง ออวิลและวิลเบอร์ไรท์ นำเครื่องบินชื่อ คิตตี้ฮอค บินขึ้นได้นาน สิบสอง วินาที ขึ้นสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุต ถือเป็นการเริ่มต้นของยุคอากาศยาน และทำให้ความฝันในการบินของมนุษย์ก้าวหน้าขึ้นอีกระดับ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด กระทรวงทหารเรือออกข้อบังคับว่าด้วยระเบียบการใช้คำนาม รวมทั่วไปของทหารเรือเรียกว่าราชนาวี เขียนเป็นอักษรย่อว่ารอจุดนอจุด ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Royal Navy วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์ เกษตรศาสตร์ ให้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัย พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน